สวัสดีค่ะสาวๆกลับมาพบกับม่อนอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะมีข้อสงสัยนะคะ เพราะว่าเพิ่งได้กระเป๋าใบนี้มาใหม่นะคะ จริงๆต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่คนที่ซื้อกระเป๋าบ่อยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ติดแบรนด์อะไรทั้งนั้นเลยนะ แต่คือมีข้อสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่า ไม่รู้เพื่อนๆเป็นเหมือนกันหรือเปล่า ไม่ว่ากระเป๋าจะใบเล็กหรือใบใหญ่แค่ไหนคือของจะแน่นเต็มไปหมดเลย วันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปเปิดกระเป๋ามาดูกันว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย เปิดเลยนะคะ คือจริงๆมีซิปด้วยนะ แต่ปิดไม่ได้แล้วนะคะ มาดูกันเลยชิ้นแรกเป็นอะไร เป็นนี่เลยค่ะ แมสนะคะ แมสสีดำอันนี้ แมสสีดำนะคะ เป็นลายแบบนี้เลยนะคะ หนึ่งชิ้น แล้วก็มีอีกอันนึงเป็นแมสสีชมพู ตายแล้ว มีใครพกแมสแบบหลายอันเหมือนกันไหม ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ชิ้นที่สองแล้วนะ แล้วก็มีแป้งพับค่ะของ S Money นะคะ มีสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ฝาอยู่ไหน มีอะไรอีก มีลูกอมนะคะ ลูกอมของอะไรเนี่ย Double Mint อะไรสักอย่างนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คงต้องมีอันนี้เหมือนกันนะ เพื่อนๆก็คงจะมีเหมือนกันนะคะ สายชาร์จแบตนะคะ มีอะไรอีกบ้าง มีสายวัดด้วยนะคะ ทุกคน กระเป๋าของม่อนมีสายวัดด้วยนะคะ มีอะไรอีก มีกระเป๋าบัตรนะคะ เป็นบัตรต่างๆนะคะ มีกระเป๋าบัตรนะคะ เยอะมาก แล้วก็มี โอ้ตายแล้วฉันพกนี้ด้วยเหรอเนี่ย ไม่ได้เปิดมานานมาก นี่อ่ะ <laughs> มีเผื่อหิวนะคะ เป็นเวนะคะ เผื่อหิวระหว่างวันนะคะ ก็หยิบมาชงได้ แล้วก็มีอะไรอีก มีเนี่ยค่ะ ฮีรูดอย เพราะว่าเพิ่งเอ่อทำน้ำมันกระเด็นใส่แขนนะคะ ก็เลยพกอันนี้ใส่กระเป๋าไว้ด้วยนะคะ มีขนมปังสำหรับผู้หญิงนะคะ แล้วก็มีนี่เลยอาหารเสริมนะคะ พกเป็นแผงนี้เลยเหรอ ฉันเพิ่งรู้ มีปากกานะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีกุญแจบ้านนะคะ มีแว่นตาด้วยค่ะ เป็นแว่นตานะคะ สีเหลืองนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก มีขยะด้วยไม่นับนะ โอเคนะ มียาอีกแล้วนะคะ เป็นยาทานะคะ แก้ฆ่าเชื้อนะคะ ในกระเป๋าดิฉัน มีโลชั่นนะคะ เป็นเจลว่านหางจระเข้ผสม คิว เท็น นะคะ อันนี้เหมือนเดิมขนมปังนะคะ แผ่นเล็ก มีลิปสติกค่ะ สองสีนะคะ ของเพื่อนดิฉันเองนะคะ ลิปสีศูนย์หนึ่งกับศูนย์หกนะคะ ของเพื่อน พกติดกระเป๋าไว้ด้วยนะคะ เพื่อนขายนะ แล้วก็มีกิฟต์นะคะ ติดผม ใกล้หมดละ อะไรอีก มีใบเสร็จอะไรสักอย่างนะคะ กับแบงค์ยี่สิบหนึ่งใบ แล้วก็มีตังเหรียญเต็มไปหมดเลยนะคะ คือแบบหาที่ใส่ไม่ได้แล้วก็ยัดตังไว้นะ ขยะไม่นับเนาะ โอเคไหม มีอะไรอีก มีตังเหรียญนะคะ เยอะมาก แล้วก็สุดท้ายค่ะ มีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือที่เพื่อนๆคงขาดไม่ได้เลยเนาะ คงติดกระเป๋ากันทุกบ้านทุกคนนะคะ แล้วก็หมดแล้วกระเป๋าดิฉันนะคะ กลับมาเป็นใบเล็กน่ารักเหมือนเดิมนะคะ สีอิฐนะคะ ชอบมากสีนี้นะคะ สุดยอดเลย จบแล้วค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับการรื้อกระเป๋าเปิดกระเป๋านะคะ ก็ได้รู้เลยว่าจริงๆเนี่ยกระเป๋าใหญ่กว่าที่เราคิดนะคะ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างเนี่ยไม่เคยใช้เลยนะคะ แต่ก็ขอพกติดกระเป๋าไว้ว่ามันต้องได้ใช้แน่นอนนะคะ กระเป๋านะคะ ใบนี้ก็ถือว่าเป็นกระเป๋าโดเรมอนของมอนเช่นกันนะ คือมีของที่แบบคิดว่าต้องได้ใช้แล้วก็จำเป็นเยอะมากจริงๆนะคะ คิดว่าเพื่อนๆก็คงเป็นเหมือนกันแน่นอน หรือถ้าใครนะคะ มีความรู้สึกยังไงนะคะ แล้วก็กระเป๋าใครเป็นเหมือนกันบ้างนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าสาวๆเนี่ยเป็นเหมือนกันจริงหรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้ค่ะคลิปสั้นๆแบบนี้นะคะ ก็สนุกสนุกเฮฮานะคะ ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ติดตามกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย